สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับ มาที่จังหวัดอำนาจเจริญไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อน้อยหรืออบต.สร้างถ่อน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญมีนายประหยัดคุณมีนายอำเภอหัวตะพานมาเป็นประธานกล่าวเปิดงานสืบสานตำนานบุญบั้งไฟ ตลอดทางได้ชื่นชมขบวนฟ้อนแต่ละหมู่บ้านของตำบลสร้างถ่อน้อยมีนายดาบชัยพิทักษ์เทพสมบัตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อน้อยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายตลอดทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านและครับและก็ประชาชนในตำบลสร้างถ่อน้อยสิบสามหมู่ก็มาร่วมกิจกรรมนำขบวนมาฟ้อนและได้ <laughs> ทำนวัตกรรมครับมีผาแดงนางไอแต่ละหมู่ครับทำได้ครับ สวยสดงดงามนะครับนี่สืบสานตำนานบุญบั้งไฟเพื่อขอฟ้าขอฝนมาตกตามฤดูกาลจะได้ชาวนามีน้ำทำไร่ทำนาอุดมสมบูรณ์ครับปีนี้ก็จัดปีเอ่อเป็นปีที่ครับรอคอยมาครับจากสถานการณ์โควิดมาหลายปีครับชาว บ้านครับประชาชนในตำบลสร้างถ่อน้อยก็ดีใจครับยิ้มได้ครับม่วนซื่นครับแต่ละขบวนก็สนุกสนานนะครับนี่ครับก็ได้รับการร่วมมือจากครับครับหน่วยงานราชการในท้องถิ่นจะเป็นรพสตนี่ครับท่านผอรพสตสร้างถ่อน้อยและตลอดทั้งครับองค์การบริหารส่วนตำบลจิกดูนำโดยนายกสุธรรม <laughs> พร้อมเอ่อครับเจ้าหน้าที่ก็มาเป็นคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการในการให้ความสวยงามตลอดทั้งอบตครับพลเมืองน้อยด้วยนะครับนี่ท่านท่านผู้ชมครับก็จะเห็นได้ว่าสร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนเป็นอย่างดีครับท่านนายก ครับอบต.สร้างถ่อน้อยยังได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าขอบคุณทุกท่านที่มาครับให้ความร่วมมือมาสร้างสีสันมาครับสืบสานประเพณีวัฒนธรรมครับสืบสานตำนานนะครับบุญบั้งไฟครับที่ ตำบลสร้างถ่อน้อยมีตำนานมานะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับก็ความครับสมัครสมานความสามัคคีครับผู้สื่อข่าวหลายสำนักครับก็มาร่วมถ่ายทำข่าวครับ
ตำบลสร้างถ่อน้อยของเราได้จัดงานประเพณี บุญบั้งไฟนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคือก็คือวันที่สองวันที่สามนะครับโดยเฉพาะ การร่วมแรงร่วมใจของหมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้านของตำบลสร้างถ่อน้อยนะครับ ก็ถือว่าการร่วมแรงร่วมใจดีมากนะครับ ก็อยากจะฝาก ประชาสัมพันธ์นะครับ โดยเฉพาะ งานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ถือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมอันเก่าแก่นะครับ ที่เราจะต้องสืบสานประเพณีนี้ไว้นะครับ ให้ลูกให้หลานของเราได้สืบทอดต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ